โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว map ชื่ออะไรน้องชาย
Bee Swarm Simulator ครับ
เบรด Simulator เนี่ยเห็นเขาบอกว่าให้ให้เดินไปตรงนี้เหรอ เราต้องไปทำอะไรตักตัก
โอเคพี่พี่พี่อีกด
เราต้องไปตักอะไร
E
เฮ้ย เนี่ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีเสียงมีเสียงด้วยอ่ะ
แล้วก็ ลากใส่กระเป๋าอ่ะมันมีกระเป๋าอยู่ที่มันเป็นรูปไข่อ่ะพี่ก็เอาไข่มาลากใส่ตรงนี้
ฮะ ไปก่อนนะรีเสียงเล่ากันหูแตก ยังไงนะ
เอาพี่กดไปตรงไข่
ไข่ ไหนไข่
ด้านบนมุมซ้ายพี่
อ่ะไข่ อ่ะแล้วยังไงต่อ
พี่ก็เลื่อนกดคลิกค้างใส่ลาก
ลากใส่ ลากใส่ไหน
ใส่
ใส่กระเป๋าเนี่ยเหรอ
ใส่ใส่รังพี่อะตรงหน้าเนี่ยพี่เห็นไหม
อ๋อลังนี้ อ๋อ ใส่ลัง ลากใส่ลัง เฮ้ย มันต้องลากใส่ช่องกันนะ
ใช่ลากใส่ซ่องช่อง
โอ้ได้แค่ ได้แค่นิดเดียวเองไงปึ๊บ
มีตัวเดียวอยู่
อ๋อไงต่อ ไปอีกอันหนึ่งเหรอ
นี่พี่มารับ quest นี่
อ่ะ อุ้ย ตรงไหนต่อน้องชาย
ตรงนี้พี่เนี่ยอันนี้พึ่งผมเนี่ย
โอเค
<chuckles>
แล้วเราใส่แค่นี้เหรอ
ไม่พี่เขามารับ quest
อ๋ออ๋อต้องรับ quest วิ่งได้ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ได้พี่พี่
โอ้โห เกม กด E อ่ะคุยมันคลิกคลิก
เพราะผมมีเรื่องของ
คลิก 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 เอาคลิกตรงนี้ด้วยนะ ยังไงต่อ
ก็มันบอกให้ทำอะไรพี่
อ้าว
พี่ลอง
บอกภาษาอังกฤษซะด้วยเดี๋ยวเขาบอกว่า sunflower
นี่พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ sunflower เนี่ย
อ๋อ
ทานตะวันนี่พี่ก็เก็บดอกไม้ตามจำนวนที่เขาบอก
ปึ๊บ โอ้
พี่ก็ไปส่ง
โห
quest
จากวัยรุ่นวาโลมาเล่นเกมนี้ ไม่ไม่เข้า
ไป
ไม่เข้ากับเองเลยนะเนี่ยน้องชาย แล้วยังไงต่อ ไหนนะ
แล้วพี่ก็กดคลิกเลยเก็บเก็บดอกไม้เนี่ยเดี๋ยวผมช่วย
ไหน ไหนดอกไม้ต้องกดที่ยังไงอ่ะ
กดคลิกคลิกคลิกที่เมาส์อะพี่
อีกที่เมาส์คะ
ไงได้ได้
ยังไงอ๋อมันจิ้มจิ้มนี่เหรอ
ดูกระเป๋าพี่ดิ
อ๋อกระเป๋าหกสิบต้องต้องเก็บกี่อัน
ใช่ เก็บตาม quest นะพี่ quest ให้เก็บเท่าไหร่
ไว้ได้เก็บสองร้อยเหรอ
ใช่พี่พี่ก็เก็บสองร้อย
นี่อ๋อ quest อยู่ข้างบน เราต้องขุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
หรือยังไง
ใช่มันจะมีอาวุธให้อยู่มันทำมันมีแต่มันมีมันมีอยู่
อ่ะ พี่ต้องคลิกคลิกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหรอ
ทั้งหมด ใช่ <chuckles>
อ่ะ เฮ้ยพี่แต่พี่กระเป๋าพี่เก็บได้สองร้อยแล้วเนี่ย เต็มแล้วอ่ะ
เอาพี่แล้วพี่พี่ก็มาตัวนี้มาที่รังพี่แล้วพี่ก็
อ๋อเนี่ยเราต้องส่ง quest ก่อนป่ะส่ง quest
ส่งส่ง quest ก่อนก็ได้
โอ้เสียงอะไรอ่ะอุ้ยได้ได้น้ำผึ้งมาสองร้อยอัน
พี่ก็พี่รับพี่รับ quest ยัง
เฮ้ยเราไม่มีเสียงอะไรด้วยอ่ะแปลก
อ๋อนี่มันคือเสียงอะไรอะผมผมโหดอะไรพี่มันเป็นพลังพลังอะไรไม่รู้อะ
ๆเฮ้ยเราลิขสิทธิ์ปะเนี่ยลิขสิทธิ์เพลงปะเนี่ย
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย โดนปะเนี่ย เฮ้ยมันเป็นเพลงงั้นเนี่ยเพลงดึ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 งแล้วไงต่อเราต้องไปหาผึ้งเอาเหรอ
นี่พี่แล้วพี่อยู่ตรงนี้พี่กด E เลย
กดอีอะแล้วมันทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผึ้งมันจะเนี่ย
เอ้าน้ำผึ้งหายไปอ่ะเนี่ยหายไป
มันจะ มันจะขายน้ำผึ้งแล้วพี่จะได้เงิน
เฮ้ยอ๋อเนี่ยมันเราไปทำอะไรสักอย่าง
ใช่แล้วพี่ก็จะได้เงินมา
โอ้ยพี่มีอันนี้พี่มี honey honey สามร้อยกว่าทางซ้ายมือ
ใช่เนี่ย
อันนี้คืออะไรรังอันนี้คือทำอะไรเราต้องเอาไข่ใส่อีกเหรอ
มอไม่อันนี้รังอันนี้รังเพื่อน
เอ้า อ๋อรังเพื่อนอ๋อคือนี่คือรังเราอย่างเดียวแล้วเราทำไงอ่ะ
ใช่ หืออะไรต่ออะไรนะ พี่
make money make make honey แล้วไงต่อเฮ้ยมันเอาทานตะวันไปหมดเลย
แล้วก็ หลังจากนั้นพี่ก็ไปรับ quest เหมือนเดิมอะครับพี่ส่ง quest เสร็จแบบมันมีประมาณร้อยกว่า
อ่ะ
quest อะตอนเนี้ย
ร้อยกว่า quest
ใช่แล้วผมทำเสร็จแล้วถ้าพี่ทำเสร็จพี่จะได้ผึ้ง
ไหนไหนไหนตังพี่อะตังพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ผึ้ง ตังอยู่ด้านบนพี่ honey อะคือ เงินเลย
honey honey นี่คือน้ำผึ้งหรือทาง
ใช่ คือน้ำผึ้งอะน้ำผึ้งก็แบบแล้วพี่ก็รับ
อ่ะทำ quest ต่อ
quest แล้วพี่ก็ไปทำ
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
พี่
อ้าว
มันคือฟาร์มอะไร
เขาบอกให้คอลเลเขาบอกให้เก็บ เก็บไอเนี่ยเหรอเก็บเก็บไอเนี่ยสองร้อยอันเหรอ
ไม่มันมันมันเป็นตัวมันเป็นตัวดีไหม
ตัวดีใช่
ใช่ตรงนี้ตัวพี่ตรงขาวๆนี่
อ๋อ ให้เก็บอันนู้นเหรอ
นี่นี่นี่ผมโดดอยู่
อ๋อให้เก็บปุยปุยปุยฝ้ายเนี่ยนะ
ใช่
เออ ไหนเราเก็บไงอ่ะ
ขุดเหมือนเดิมเลยพี่
ขุดไหนขุดที่พื้นเนี่ยนะ
ใช่ มันเป็นดอกไม้พี่ขุดเลยได้หมด
อ๋อ อันนี้เราทำอะไรเนี่ย
ผมก็
ขุดเหมือนกันเหรอ
ผมก็มาเก็บด้วยพี่ <chuckles>
เอฟเฟกต์เราอลังการมากพี่ต้องขุดให้ครบสองร้อยห้าสิบมัน อ่ะโหมันขุดช้าเนี่ยตุ๊บตุ๊บอ๋อขุดกระเบื้องเนี่ยนะ ถ้าขุดมันตลกก็เกินทำไมมันจับอย่างนี้ล่ะ
<chuckles>
ไม่แต่กระเป๋าพี่เต็มขุดไม่ได้เหรอโอ้เวรกรรมกระเป๋าเต็ม
อาพี่ก็ต้องไปขายนี่พี่ แล้วพี่ก็เดี๋ยวขายเลยพี่มาร้านค้านี่
ร้านค้าไหน
เนี่ยพี่ซื้อของเนี่ยช็อป
เราต้องขายไหมเนี่ยเราต้องไปใส่ที่รังผึ้งเราไหม
ใส่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของก็ได้
อ้าว คืออะไรอ่ะ
เนี่ยพี่มีที่ขุดมีกระเป๋าใหม่
อุ้ย โอ้ยขุดเยอะเลย
กด E กด E
กดอะไร
กดตัว E เพื่อเปิด
ตรงไหนอ่ะ
Open Shop
ไหนอ่ะอ๋อกด
พี่กดเลย
E
แล้วพี่ก็เรียกดู
เฮ้ยนี่ที่เก็บเหรอโอ้ยต้องใช้หกร้อย honey honey ไม่มีตังค์
ใช่แล้วพี่ก็เก็บตังค์ไปแบบเนี้ย
เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อน
ใช่
แล้วออกยังไงเนี่ยเมนูออกออกกด E ทีนึง
กด E E กด E ซ้ำ
แล้วไม่มีอะไรอีกอะ เปลี่ยน
เนี่ยพี่เนี่ย
ในที่ขุดอ๋อที่ขุด
พี่พี่เลื่อนไปเรื่อยๆเลย
อ๋อที่ขุดโอ้ที่ขุดก็หกร้อยแปดร้อยกว่าโอเค ยังไม่มีตังค์เราต้องเอาไปไปไปเข้ารังผึ้งก่อนใช่ไหม
ใช่ทำแบบนี้แหละ
เฮ้ย
ผึ้งตอนนี้ผึ้งผมผึ้งผมมีสี่สิบเจ็ดตัว
น้อง โอ้น้องชาย น้องชาย เออน้องน้องคือน้องนี่แบบไม่ไม่เหมือนกับแบบเหมาะกับเกมนี้เลยนะเอาจริง
<chuckles> เดี๋ยวพี่มันมันแก้เบื่อดีอะ
แค่เบื่อ
แบบเนี้ย ใช่
เฮ้ยผึ้งน้อยของเราตัวเดียว อ่ะยังไงต่อไปเก็บใหม่เฮ้ยพี่มีพี่มีน้ำผึ้งแล้ว
พี่เอาครึ่ง ที่ต่อไปพี่ก็มาซื้อผึ้ง
พี่ทำ quest ก่อนเพราะ quest พี่ยังอยู่ว่า
โอเคพี่
quest พี่ยังให้เก็บนี่อยู่เลยเนี่ย
เนี่ยผมช่วยเนี่ยพี่คือแปะน้ำ
ครบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บให้ครบสองร้อยสิบ ออก quest ครบเราก็จะได้ได้ตังค์เหรอมันจะง่ายขึ้น
ใช่
อาจจะไปส่งก่อน อ๋อมันมีแค่เก็บแค่ทันตะวันกับอันนี้สองอย่างเองเหรอ quest มัน
มีมีหลายมีหลายที่พี่
อ๋อมีเห็ดด้วยเหรอมีเห็ดด้วยตรงนู้นด้วยอ๋อมีเมืองกันนู้นอีก
ใช่
โอ้ก็แบบเป็น map chill map chill เล่นเพลินๆปุ๊บพอเราส่ง
ใช่
quest โอ้ได้ตังค์มาสี่ร้อยคือได้น้ำผึ้งสี่ร้อยอย่างนี้นี่เอง
มี quest กี่ที่ คือ quest ยิ่งเยอะจะได้ตังค์จะได้เงินเยอะขึ้น
ไป quest เป็นภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยเหรอ
มีพี่แต่มันจะแบบแปลแบบไม่ถูกอะ
อืมอันนี้เขานี่เขาบอกให้เก็บให้เต็มเต็มห้าร้อย แต่ก่อนอื่นเลยเราไปซื้อเราไปซื้อ
เก็บ pollen ใช่ไหมพี่
shop ก่อนซื้อกระเป๋าก่อน
ใช่
กระเป๋าเราไม่มี
อันนี้บอกให้เก็บ pollen ใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้ pollen นี่คือพี่เก็บตรงไหนก็ได้เลยที่มันเป็นดอกไม้อะ
โอเดน อ๋อ มันเต็ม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  งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อที่เก็บก่อนเพิ่มหก เพิ่มเพิ่มช่องเจ็ดร้อยไปเลย ปั๊บโอเคได้ที่เก็บใหม่แล้ว ออกจากร้านไป
เฮ้ย แล้วพี่ถ้าพี่จะเอาผึ้งเพิ่มพี่ซื้อผึ้งตรงนี้
อันนี้แหละ อ้าวซื้อตรงไหนน้อง
รูปไข่นี่
ไหนใครแล้วนี่กล่องอะไรเนี่ย
นี่พี่ อ๋อนี่มันเป็นกล่องพี่ยังไม่มี
รอ
ยากอยู่ เนี่ยพี่ซื้อตรงนี้ไข่
ทำไมเกมมันตะมุตะมิจัง
<chuckles>
ไข่ใบเท่าไหร่เนี่ยโหไข่ละพันน้องชายใจเย็นก่อนนะไว้ก่อนนะพี่ไปเก็บ
พี่แต่ไข่นี้ถ้ายิ่งถ้าซื้อซื้อปุ๊บมันจะเพิ่มนะเพิ่มราคาตอนนี้ของผมฟองละสิบล้านอะ
เก็บ โอ้สิบล้านเลยเนาะเดวตังเลยดีกว่าไม่ต้องเล่นแล้วเดวตังไหมพี่เลย
<chuckles>
โอ้ว่าคือแหลกแหลกมากด้วยนะเนี่ย
มันมันแชร์ตังค์ไม่ได้อะดิถ้าแชร์ตังค์ได้ผมแชร์ตังค์ให้พี่ละ
เราต้องคลิกเรื่อยๆเหรอถ้าเราไม่คลิกได้ไหมเนี่ย
พี่กดคีย์ค้างก็ได้กดคีย์ค้างไว้
อ๋อไม่บอกแต่แรกโอ้โหเมื่อกี้กดคลิกสรัวเลย
<chuckles>
ปึ๊บปึ๊บขุดอันนี้มันขุดได้ทีเท่าไหร่เองขุดได้ทีละสี่เองนะเนี่ยที่ขุดอันนี้
ใช่ที่ขุดพี่กาก
อ้าวน้องว่าพี่เหรอ
เฮ้ย
โอ้เสียใจโอ้ทุกคนครับผมโดนว่ากากครับโอ้เสียใจครับโอเคไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ผมเก่งก่อนเข้าไปดูใหม่เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีฮะ
เฮ้ยอย่าว่าพี่ <chuckles>